ตลาดสดพระรามสี่ รวมด้วยช่วยขายโดย เย็นเย็นเครื่องดื่มน้ำจับเลี้ยง เอ ไอ เอส ห้าจี
หน้าตาจิ้มลิ้มปากนิดจมูกหน่อย หิวข้าวไหมเดี๋ยวจะพาไปเลี้ยงข้าวปากซอยเจ๊อยากกินก๋วยเตี๋ยวเพราะกินข้าวไม่อร่อยขอกินเธอหน่อยได้ปะจ๊ะ
เจ๊ครับเจ๊ครับ
อะไรจ๊ะ
เป็นเด็กดีต้องรักแม่ แต่ถ้ารักพี่อ่ะผมต้องทำไงครับ
และ เด็กมันเล่นกับไฟ
ไม่ใช่ไฟธรรมดานะจ๊ะไฟโลกันด้วย
มา
เด็กคืออนาคตของชาติแต่ถ้าไม่พลาดหนูน่าจะมาเป็นอนาคตของเจ๊นะ
ปล่อยให้เด็กมันโตเลยครับ
เจ๊ปะ
ใช่
ปะ
ปล่อยให้เด็กมันโตแล้วมีทางที่ดีไปเถอะเจ๊ไม่อายผีสางเทวดามั้งไงเนี่ยฮะปูนี้แล้วมานั่งจีบเด็กอยู่เนี่ย
ผีสาง
กี่บาท
ฐานะอย่างเจ๊ถ้าใช้แต่หน้าตาไม่ใช้เงินมันจะมานั่งงี้เหรอ
ไปเถอะไอ้หนูอ่ะมาจีบฉันเนี่ย
เจ๊เนี่ยนะจัดโปรสายเปย์ถ้ากล้าเทก็ลองดู เคิมป่ะเคิมป่ะเคิมไหมเคิมไหม
เอาจริงๆนะคะอันไหนดีก็เอาไปใช้อันไหนไม่ดีก็ทิ้งเอาไว้ตรงนี้อย่าหาทำนะคุณผู้ชมค่ะอืม
ว่าฉันเปล่าวะเนี่ย
ฝากพูดลอยๆบอกคุณผู้ชมเฉยๆ
เขาเตือนคุณผู้ชมเตือนเอาไว้
แต่ ถ้าคุณผู้ชมอยากจะไปเที่ยวกับรถเมล์อันนี้ไปได้แน่นอนนะคะเพราะว่าอร่อยฟินกรีนฟรีกันต่อที่ตลาดริมยมสองสี่สามเจ็ดจังหวัดสุโขทัยค่ะ
มาเที่ยวเมืองกงนะครับ ถ้ามาตรงกับวันเสาร์ต้นเดือนนะครับ ที่นี่ก็จะกลายเป็นตลาดริมยม สองสี่สามเจ็ด นะครับ พี่ป้าน้าอาก็จะออกมาขายของกันกลางถนนนะครับ มีของอร่อยของท้องถิ่นเนี่ยให้เลือกกินละลานตาเลยแหละครับ
มาตลาดริมยมแม่ต้องมีแบบว่าสารพัดเมนูปลาเลยค่ะเพราะว่าอยู่ติดริมแม่น้ำยมเลยนะคะอย่างร้านนี้มีปลาเห็ดปลาแดดเดียวเอ่ยเห็นไหมมีกุ้งมีเมนูแบบกุ้งทอดด้วยอย่างปลานี่ก็คือปลาเห็ดก็คือทอดมันไหมคะ
ค่ะ สมัยก่อนเขาจะใช้ปลาสร้อยค่ะ
จ้ะ
ปลาสร้อยลอกหนังแล้วก็จะสับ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 แล้วมากินแล้วมันจะดังกึดกึดเหมือนเห็ดอะค่ะเขาเลยเรียกปลาเห็ดค่ะ
อ่าถ้าที่นี่เขาจะออกเสียงเป็นปลาเห็ด
ปลาเห็ดค่ะ
ขายกระทงเท่าไหร่คะแม่คะ
ยี่สิบบาทค่ะ
ยี่สิบบาทแล้วกุ้งละกุ้ง
ยี่สิบบาทเหมือนกันค่ะ
ที่นี่มีแต่คนขายแบบยี่สิบบาทยี่สิบบาทราคาดี ดีแต่ถ้าจะให้ดีกว่านี้ถ้าเราได้กินฟรีจะดีมากคุณผู้ชมเดี๋ยวรถเมย์ พาไปจัดให้กินฟรีนี่แหละจ้ะ
แหมจัดชุดใหญ่เลยนะหมวยเล็ก ไม่ใช่เรื่องยากนะครับ เพียงแค่มองหาบูธ เอ ไอ เอส คุณก็สามารถอร่อยฟินกินฟรีทั้งตลาดริมยม สองสี่สามเจ็ด ได้เลยล่ะครับ
เอ เอส Point มื้อนี้ฟินวันนี้ฟรีจัดเป็นปีที่หกค่ะวันนี้ที่ตลาดริมยมสองสี่สามเจ็ดเราให้ลูกค้า เอ เอส และ เอ เอส Fiber มาอร่อยฟรีกว่าหนึ่งร้อยล้านค้าค่ะรับสิทธิ์โดยการเปิดแอปพลิเคชัน My เอ เอส แล้วก็สแกน คิว อาร์ Code เพื่อรับคูปองนะคะโดยใช้ เอ เอส Point เพียงแค่หนึ่งคะแนนเท่านั้นเองค่ะก็สามารถนำมารับความอร่อยฟรีมูลค่าห้าสิบบาทไปได้เลยค่ะ
คุณผู้ชมสามารถนำคูปองไปแลกตามร้านค้าที่มีธง เอ ไอ เอส มื้อนี้ฟินวันนี้ฟรีได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นลาบปลาโบราณที่ทอดขายกันร้อนๆเลยนะครับจิ้มกับแจ่วแซ่บๆนะครับก็สามารถใช้คูปองมื้อนี้ฟินวันนี้ฟรีได้เลยแหละครับ
ตายแล้วปากหม้อน้ำกะทิปากหม้อยายเอ๋อกี่ปีแล้วคะแม่จ๋า
โอ้โหเป็นร้อยปีแล้วมั้งก็เจ้าของตายไปแล้วอ่ะ
จริงเหรอ เจ้าของสูตรไปแล้วสูตรเขาคือต้องใส่น้ำกะทิอย่างนี้เหรอคะ
จ้ะ
ปกติเราจะกินปากหม้อนะคุณผู้ชมเราก็จะกินแบบธรรมดาห่อธรรมดาแล้วก็กินกับผักแต่แม่บอกว่าเราไม่ใช้น้ำมันเราใช้เป็นกะทิแทน
ใช่คนสมัยก่อนเขาบอกว่าน้ำมันนะมันเป็นน้ำมันหมู
อืม
มันหลายตังค์มะพร้าวอ่ะขูดเอง
เพราะมันหาได้ตามบ้านก็เอามาคั้นเป็นน้ำกะทิแทนมันก็เลยกลายเป็นแบบกินแล้วมันจะฉ่ำๆกะทิเค็มๆไส้ก็จะหวานๆหน่อยๆอย่างนี้นะแม่เนาะถ้าจะอร่อยแบบฟินๆนะคุณผู้ชมค่ะกินฟรีจะดีที่สุดค่ะร้านนี้มีธง
ใช่
เอ เอส Point มื้อนี้ฟินวันนี้ฟรีดังนั้น วันนี้กระทงหนึ่งเท่าไหร่นะคะแม่
ยี่สิบบาท
พิเศษเป็นยี่สิบห้า
จ้ะ
เอาสองกระทงก็เป็นห้าสิบพอดีรถเมล์กินฟรี
ที่ตลาดริมยม สองสี่สามเจ็ด นะครับเขามีร้านค้ามากกว่า หนึ่งร้อย ร้านให้ได้เลือกซื้อกันเลยนะครับคุณผู้ชมสามารถติดตามกิจกรรม เอ ไอ เอส มื้อนี้ฟินวันนี้ฟรีนะครับที่จะตระเวนจัด เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดทั่วไทยตลอดทั้งปีนี้ได้เลยนะครับไม่แน่นะครับอาจจะเป็นตลาดใกล้บ้านคุณผู้ชมก็เป็นได้
วันนี้มาซื้ออะไรคะเนี่ย
หอยคงมาแล้วค่ะ ไข่นกกระทาค่ะ แป้งกรอบๆหอมอร่อยมากๆเลยค่ะ
โอ้โหเห็นแบบนี้แล้วอยากกินมากเลยอะกระทงเท่าไหร่คะเนี่ย
สองกระทงนี้ฟรีค่ะ ไม่เสียเงินสักบาทเลยค่ะ
ว้าวดีสุดๆไปเลย
ถ้ามีโอกาสมาเที่ยวเมืองสุโขทัยนะครับอย่าลืมตลาดริมยม สองสี่สามเจ็ด นะครับย้ำกันอีกทีนะครับว่านัดกันเฉพาะเสาร์ต้นเดือนเท่านั้นนะคุณผู้ชม
คุณผู้ชมคะปีหน้ารถเมย์ก็จะยังพาคุณผู้ชมไปอร่อยฟินกินฟรีกับ เอ เอส Point ที่ตลาดทั่วไทยเหมือนเดิมเลยนะคะจะเป็นที่ไหนต้องติดตามค่ะตลาดสดพระรามสี่ทีเดียวเท่านั้นเลย
ท้ายนี้ค่ะอยากจะขอกล่าวขอบพระคุณกับทางสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติสำนักงานปปชที่ปีนี้มอบรางวัลช่อสะอาด เอ็น เอ ซี ซี Award สองพันยี่สิบ ให้กับเราถึงสองรางวัลค่ะ
เป็นรางวัลโล่เกียรติยศผู้ผลิตรายการโทรทัศน์ที่มีเนื้อหาที่สร้างขวัญและกำลังใจรวมถึงการปลูกฝังและส่งเสริมคุณธรรมให้กับบุคคลทั่วไปครับ
อืมพวกเราสัญญาคุณผู้ชมค่ะเราจะนำเสนอเรื่องราวต่างๆที่แบบว่าดีๆตลอดไปอีกนานๆเลยนะคะอีกอย่างต้องขอขอบคุณบริษัท Polyplus ด้วยค่ะที่สร้างสรรค์ผลงานดีๆรวมไปถึงนะคะไทยทีวีสีช่องสามด้วยค่ะที่เป็นเหมือนกับว่าเส้นเลือดให้กับพวกเราถ้าไม่มีพื้นที่ตรงนี้จริงๆจะบอกว่าพวกเราก็ไม่มีโอกาสได้เจอคุณผู้ชมนะคะ
ค่ะ
และสุดท้ายเลยขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านนะคะที่ติดตามรายการเรามาโดยตลอดค่ะถ้าเกิดไม่มีคุณผู้ชมเนี่ยโอ้ตลาดสดพระรามสี่
ใช่
ไม่มีแบบนี้นะยังไง
ค่ะ
ใช่
ก็ฝากคุณผู้ชมฝากเนื้อฝากตัวไว้ตลอดด้วยนะคะ
ค่ะ
ครับ
กลับมาเจอกับพวกเราได้ใหม่นะคะทั้งสามคนเลยทุกเย็นวันเสาร์แบบนี้ค่ะวันนี้พวกเราสามคนแล้วก็ทีมงานทุกคนนะคะขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อะไรจะกินก็ให้บอกมาจะหมูจะ ให้คุณนั้นได้สุขใจ ไม่รู้ไปไหน ให้มาที่นี่อย่าช้า เอชา เอชา เรามีเรื่องราวมากมาย
โพลีพลัสจัดให้